แซ่บหลายเด้นะ
สวัสดีค่ะ ครัวเรืองแสน วันนี้เรามาทำน้ำตกหมูกันนะคะ ยั่วยั่ว ขั้นตอนสุดท้ายเลยพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายน้ำตกหมูก็คือเอาหมูไปย่าง ขาดบ่ได้อีหลีคือข้าวคั่วหัวหอมนะคะ ยั่วยั่วมื้อนี้ น้ำตกหมูครัวเรืองแสนประเทศเนเธอร์แลนด์ ข้าวคั่ว นัวรู้เรื่อง น้ำตกหมูย่างหมูเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็เอามาซอยหมู ซอยบางๆ เนาะ มาลาบ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ หอมแซ่บนะคะพี่น้อง ข้าวคั่วหัวหอม ฝากพี่ฝากน้องไว้นะ เอามาให้เบิ่งนิดๆ เนาะว่ามันเป็นจั่งซี้ล่ะ นี่เห็นบ่ งามงาม ซอยบางๆ น้อยๆ ข้าวเหนียวก็มีนะคะ เข้ากัน เอาอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ เอามายั่วน้ำลายส่ำนี่ล่ะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยสู่ผู้สู่คนจ้า